สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาตำถั่วกันนะครับ ในฉบับของผมนะครับ วัตถุดิบมะนาวพริก กระเทียมถั่ว เครื่องปรุงต่างๆดูกัน ขั้นตอนแรก ใส่กระเทียมก่อนนะไอเมย้อย และพริกเข้าไปก็ตำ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  ตำเข้าไปนะไอเมย้อย ตำพริกกับกระเทียม ให้แหลก นะน้องๆจากนั้นบีบมะนาวใส่ บีบมะนาวใส่นะครับ จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวนะครับหาจิก ใส่ไปเลยหาจิก แล้วก็ตำเลยนะครับไอ้นี่ย้อย ตำไปเลยไอ้นี่ย้อย ตำถั่วฝักยาวครับน้องๆอาหารบ้านๆสไตล์ผม ซึ่งคนอีสานของเราขาดไม่ได้อยู่แล้วครับคือส้มตำ มันจะตำเหี้ยอะไรก็ตำไปนะครับน้องๆ สามารถตำได้ทุกอย่างมะยมเหี้ยอะไรก็ตำได้นะครับน้องๆ งั้นเราก็ปรุงนะครับน้ำปลาครับน้องๆชีปรสนะครับ แม่ผมบอกว่าอร่อยมากแม่ย้อย แล้วก็ใส่น้ำตาล นะ ใส่มากหวานมากใส่น้อยหวานน้อย แล้วแต่สูตรใครสูตรมันครับทำเปรี้ยวหวานอะไรก็ช่างมัน ขาดไม่ได้นะครับคือผงนัวนะครับ ผงนัวครับไอ้แม่ย้อย <coughs> ใส่เยอะหัวล้านใส่น้อยก็หัวล้านครับ ทำเข้าไปไอ้แม่ย้อย ที่ขาดไม่ได้เลยครับก็คือไม้แซบของเรานะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับพี่ไม้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่มากนัวมากใส่น้อยนัวน้อย ก็มีชูรสอยู่ข้างในก็เหมือนนั้นนะครับ ปลาร้าแม่งก็ นัวนะครับ ก็เหมือนชูรสนะครับน้องๆ ซึ่งปลาร้าบ้านเราก็ จะออกเหนียว หอมๆนะครับ ปลาเด็กต้มสุกเหนียวนะครับน้องๆแนะนำให้กินปลาเด็กต้มสุกนะครับ เขาจะได้ไม่เป็นพยาธิ ไม่ย้อย ก็เสร็จแล้วนะครับตำถั่วฝักยาวไม่ย้อย มาใส่ น่ารับประทานเลยไม่ย้อย จากนั้นเราก็นำมา กินกับ ไก่อนามัย ซึ่งเรา ตื่นมาย่างตั้งแต่6 โมงเช้า กับข้าวเหนียว ซึ่งเรา มาหุงตอน ไม่รู้แม่ผมหุง จบคลิปเพียงเท่านี้ครับแดก